ถ่ายไงมึงถ่ายพี่เดช
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fiw Wave Bike Channel วันนี้ผมจะมารีวิวเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ เป็นเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ เดี๋ยวมาดูของแต่งว่ามีอะไรบ้างครับ ล้อก็จะเป็นล้อบันไซนะครับ สีดำ ขนาด หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ขอบ สิบเจ็ด นะครับผม ยางก็เป็นขนาด หกสิบทับร้อยนะครับ คันนี้อะไหล่น้อยนะครับ เน้นแรงครับ แล้วก็มีเบาะปาดนะครับผม แล้วก็มีท่อผ่านะครับ เป็นท่อผ่าสามรู อันนี้คอได้ทำมาใหม่ไหม คอก็เดินมาใหม่นะครับ ตามสเต็ปลูกนะครับผม แล้วก็มีไล่น็อตนะ น็อตทอง คันนี้ก็ไม่ได้ล้างนะครับ ล้อหลังก็เป็นล้อบันไซเหมือนกันนะครับ ขนาด หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ขอบ สิบเจ็ด นะครับผม ยางหลังก็เป็นขนาด สองสองห้า นะครับ แล้วก็ โช้คหลังก็จะมีการใส่ข้อโหลดมานะครับ ทำให้เตี้ยลงนะครับ โซ่สเตอร์เลสนะครับ สเตอร์ไล่เบอร์เท่าไหร่ สเตอร์ไล่สิบสี่สามเอ็ดนะครับ เป็นโซ่ของโอซากินะครับ แล้วก็มีไล่น็อตทองนะครับ ของแข็ง แต่ว่าก็สภาพเลอะนิดนึงนะครับ รถไม่ได้ล้าง แล้วก็มีคลัตช์มือด้วยนะครับ ทำคลัตช์มือด้วย แล้วก็มีคาบูเอ็นโปนะครับ อยู่ข้างในนี้นะ โอเค เจ้าของรถมาสตาร์ทหน่อย เดี๋ยวฟังเสียงนะครับ คันนี้น่าจะลูกห้าหกนะครับ เห็นเขาพูดกันมานะครับ โอ้โหกระเบือ เดี๋ยวฟังเสียงเดินเบาอ่ะนะครับ ผมลองเบิ้ลให้ฟังนะครับ โอเคนะครับ เสียงก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์คลิปและกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ